ปวดหัวไม่สบาย ตัวร้อน อยากจะลาป่วย แล้วรู้หรือไม่ว่าการลาป่วยของข้าราชการครูนั้น เราจะต้องลายังไง จะต้องเขียนยังไง แล้วมีอะไรที่เราจะต้องส่งบ้าง สามารถลาได้กี่วัน ถ้าอยากรู้เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันครับ
ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ครูแบงค์วิถีครูบ้านๆนะครับ สำหรับการลาป่วยนะครับ ผมสรุปนะครับออกเป็น สี่ ประเด็นหลักๆนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับ การลาเพื่อรักษาตัวหมายถึงว่านะครับ เรามีอาการป่วยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไปรักษาตัวนะครับ ในส่วนของการไปรักษาตัวเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเราสามารถเขียนใบลาได้เลยนะครับ หรือในวันนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเอออาการเราแบบไม่ค่อยดีแล้วเหมือนจะป่วยแน่ๆ สามารถเขียนได้เลย และทีนี้หลายคนก็ถามมาว่า ถ้าเขียนไม่ไหวล่ะไม่รู้อย่างเงี้ยว่าจะต้องเขียนนะครับ พอตื่นเช้ามาป่วยมาทำงานไม่ได้นะครับ ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับ เราก็สามารถมาเขียนนะครับในวันที่เรามาปฏิบัติราชการวันแรกนะครับ หมายถึงว่าหลังจากที่เราป่วยแล้วเรารักษาตัวนะครับ แบบว่าเราก็มีอาการดีขึ้นหรือว่าหายขาดแล้วนะครับ วันแรกที่เรามาทำงานนั่นแหละนะครับ เราก็สามารถเขียนใบลาในวันนั้นได้เลยนะครับ สำหรับคนที่นอนป่วยอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับ หายแล้วค่อยมาเขียนกันละกันนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ ก็คือ ป่วยจนไม่ไหวนะครับ ไม่สามารถเขียนใบลาได้นะครับ และทีเนี้ยเราจะทำยังไงล่ะนะครับ สำหรับประเด็นนี้นะครับตามระเบียบแล้วบอกว่าให้ผู้อื่นนะครับ หรือว่าผู้แทน ที่เรามอบฉันทะให้เนี่ยนะครับ สามารถเขียนใบลาแทนเราได้นะครับ ในกรณีที่แบบว่าไม่ไหวจริงๆนะครับประเด็นที่สองผ่านนะครับ ประเด็นที่สาม การลาป่วยนะครับ หากลาป่วย สามสิบ วันขึ้นไปนะครับ จะต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับ แนบใบลาของเรามาด้วยนะครับ จำไว้ให้ดีนะครับ หากเกิน สามสิบ วันขึ้นไปนะครับ ต้องมีใบรับรองแพทย์มาด้วยนะครับ ประเด็นที่สี่นะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าหากเราป่วยไม่ถึง สามสิบ วันล่ะ ไม่เกิน สามสิบ วัน หรือว่าน้อยกว่า สามสิบ วันแบบเนี้ย เราจะต้องมีใบรับรองแพทย์ไหมนะครับ ตรงนี้ในระเบียบบอกว่าขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชาของเรานะครับ ว่าจะให้เอาใบรับรองแพทย์มาไหมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็ ถ้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับก็จะได้ใบรับรองแพทย์มานะครับ แต่ถ้าไม่ได้ไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชาว่าจะให้เราเนี่ยนำใบรับรองแพทย์มาไหม สรุปให้ฟังสั้นๆนะครับสำหรับการลาป่วยนะครับ สามารถเขียนใบลานะครับ ในวันที่เราป่วยได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเราเขียนไม่ไหวก็ วันที่เราป่วยนะครับหายแล้วนะครับ มาทำงานวันแรกก็สามารถเขียนได้ ทีนี้ถ้าเขียนไม่ไหวนะครับ ให้ผู้อื่นเขียนแทนได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ การลาป่วยเนี่ยหากเราลาเกิน สามสิบ วันขึ้นไปจะต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่เกินนะครับ ไม่เกินก็ขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชานะครับ ว่าต้องการใบรับรองแพทย์ของเราไหมนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ หรือว่ามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปดูการลาประเภทอื่นๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ